นี่มาตัด นี่มาทางพี่แน่นี่ ไปยืนแข็งแข็งอยู่หั่น
แต่มึงบอกกูมาเยอะนี่
นี่ โอ้ สระปลาในตำนานบ่นี่
นั่นน่ะตั้ง
จักปีแล้วเนี่ยวีสานี่ สาเนี่ย
โอ้ยโอ้ย60อยู่ครับ
60ปี โอ้ ยังคือมีหอดลวดน้ำมาครึ่งไว้วะ
ต้นมะกอกบ่มีแล้ว
ต้นมะกอกบ่แล้วบ่ ตะกี้เป็นป่าหวายบ่แม่นบ่นี่เนาะ ต้นหวาย
ไว้ตาย
หวายตาย
แต่ว่าต้นบอกว่าต้นนี้แต่ก่อนบ่ค่อยมีบ่มี
ใช่ละเกี่ยวมาเอาเกี่ยวมัน
เกี่ยวหยัง
นี่ พักเกษตรนี่แหม ว่าพักเกษตรออกมันสิตักได้
เกี่ยวแล้ว ต้องเกี่ยวเป็นทางก่อน
จะค่อย
เอาเกี่ยวได้มาตัด
ดึงออกได้บ่
คือเป็นทางก่อนได้อยู่
เอาแต่ก่อนหน้าคือพักเกษตรออกมาตั้งแต่ก่อน ฮะ ได้ไหม
นี่
นะมันเอาก่อนก่อน
เอาแต่ก่อนคือ
เอาแต่ก่อนดิ
ดึงเกษตรออกไป
คือพักเกษตรออกเนาะแล้วก็เอาไว้เอาแต่ส่วนก่อนเนาะ สระในตำนาน60กว่าปีสระนี้เนาะสุดยอดเลยว่ะ เอาแพร่มาใส่เลย
เออนั่นแหละข้างหน้า
มันเลิกดอกอีหลัง
รถสดนี่นี่
เจ็บคอว่า บอกว่าบ่ได้
เกี่ยวไปแล้ว
ก็แล้วมันตักเลย มันพอง่ายดอกมันบ่ได้มันบ่ยาวมันบ่ใหญ่ ฝีมือใช่ไหม แหลม
หืม
ฝีมือสั่นใช่ไหม
เออ ของแท้เนาะ ปานใส่ม่วงวะ เข้าท่าวะคือบ่เอาแกลลอนมาขี่วะ บ่มีบ่แกลลอน
ย่างเบิ่งย่างเบิ่งมันย่างเลย
ยังเบิ่งมันสูงบ่
ตักสนได้ยากถ้าถือได้กว่า
ดึงออกเด้อ พื้อออกเด้อ
ย่างเบิ่งเลยเลิก ความเก่า
เบิ่งลวดน้ำแล้วเอาขวดลวดน้ำมาก่อนเออเอาขวดลวดน้ำมาก่อน
เอาซักไม้ลง
ใส่ละไม้ที่ไม้เล่าแล้วพี่น้อง
นั่นนี่
นี่บ่
เออ นั่นจ้ะนั่นได้ เออขึ้นมา นี่ใช่พอ นี่มาถึงที่แล้วย่ามันตัดนี่
ซักไม้ไว้ติล่ะ จังค่อยสิไปง่ายมาง่ายซักถึกแพ้เด้ เออ ใช้ไม้บ่มีไม้มาซักอีกจักอันนี่บ่ เฮ้ย ไปหาไม้เบิ่งนั่นเป็นฝุ่นไปหาไม้มาดูอันจักอัน เอามาค้ำไว้ซื่อ
ตัดเลย
ถ้าคำต้นทาง
ซักแห้งๆอยู่บ่กะว่าเอามันอยู่ได ล่มบ่ได้เด้ ยกขึ้นอีกกระแทกไหมกระแทกไหมกระแทกเบิ่ง ยกขึ้นแล้วกระแทกลง แทกลงเออ แทกลงอีกเออ
มัดได้เป็น ก็เพื่อ
โอเค
เสาไว้
มัดไว้
มัดต่ำๆลงต่ำๆ โอ้ ดูไป
มันบ่มีแห้ง
มันไม่แห้งแล้วมันอยู่ในน้ำ ที่ย่างทั้งโคกคือสวีทพี่คุ้มมาเลยพี่ ได้เอาไม้ไปดึงมาเบิ่งดึงไอ้ยามา มีไม้ให้เราดึงบ่ เดี๋ยวบ่ได้ไม้ให้เราเราก็ดึงเรามาเนาะเราสิใช้พลังหลายแล้วเว้ย พี่ได้พอแม็กไล่ทั้งพี่ไปก่อนกันเลย
แล้วอยู่ข้างล่างบ่แม่นมันสิเขิน ดินอยู่บ่
ข้างล่างมันจะขึ้นหรอบ่ ก็สั่งว่าข้างล่างเลยบ่
เขาดึงข้างล่างพุ่น
ดึงข้างล่างนี่ล่ะ
ดึงข้างล่างมา
พกไว้ก่อน
เนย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 มานั่งนี่มาอยู่มุมนี้จับส่วนไว้ จับส่วนมุมนี้ไว้เออ
ไม่เอาหน่อยเดี๋ยวพี่ฟองนี่
บ่แม่นดึงขึ้นมาไม่ได้สดขึ้นมา
เออจับหัวมันไว้
บ่เคยเห็นอย่างนี้เดียว
เออนี่แหละของแท้ ส่วนปอดเขาเรียกว่าส่วนปอดวะ เอออุ้มไว้เลย เออ ดึงไล่มาเลยพ่อแม่อุ้มไว้ พ่อแม่เอาออกจากอันนี้มาเลยเจ้าเนี่ย
มึงเข้าไปข้างในเขาดึง ข้างล่างมา
เดี๋ยวทั้งขางเราสิดึงเองเรา
ไปแล้วก็เอาไอ้ส่วนข้างล่างดึงมา
ปอด <laughs> ปลาบ่รู้แต่ ปอดนี่เอเล่เลยล่ะ นะ
เห็นบ่ อีเล่เลยเหรอ ปลามันก็ลงข้างล่าง
<laughs> ปลามันออกข้างล่างเบิด เหลือแต่ปอด
เออไปอย่างนี้เสีย มันจะไปพร้อมกันไปทาง
บ่เป็นหยัง มันสิไปใส่ปลามันหลายเนาะ เออ เอาสวิตช์บอลทั้งขางบ่ดึงทั้งขางมานำเจ้าเอาปอดลองเลย เออ ดึงเข้ามาเลย
แล้วมึงยืนอยู่ข้างบน
นี่ละของแท้
เงียบเงียบเงียบเลยแม่นบ่
เออสูตรพวกแม็กตัวนี้ ดอกเดียวทนต้มซ้ำสิเอาซ้ำต้ม
ก็บ่ดิ้นเลยวะ บ่แม่นมาเอาปอดขึ้นให้เขาบ่ เขาสิเฮ็ดปุ๋ยเลย
ต้มเป็ดปลาไหล
หายใจบ่ทันเลยกู
เต็มต่ำ
ได้ปะ มีปลาดินดับปะ
จับนอนตื่นอยู่
ยกขึ้น เอาขึ้นเบิดเอาแหฟาดลง ว่าปลามันลงข้างล่างเบิด
มันเย็นเนาะ
โอเคอันนี้ไฟแบบนี้ ลงข้างล่าง
เพิ่นบ่มันต้องอันนี้เพิ่นบ่พักเกษตรเพิ่นบ่ เป็นจังได๋คือมิด คือจะมีแต่ปลาซิวเด้
มีดอกบ่มีบ่มี เอ็หน่อย
ตักหลอดไตขึ้นมาเลย
แม่น
น้ำมันเลิกพี่มาตักเอาไม้ตักมุมไหม
ตักบ่ได้สิล่ะ
พี่ไหมมุมพี่ไหม นี่เอามุมนี่
มันเลยตักบ่ได้
บ่
พวกเบิ่งกันน่ะมันจักตัวบ่ ไอ้พวกหอบขึ้นซื่อๆเว้ย
เป็นไงผลประกอบการ
นี่พ่อโต
โอ้
นี่บ่
นี่เดี๋ยวเอียนหน่อยตัวหนึ่ง
เต่าหนึ่งตัว
โอ้ผลประกอบการคือ
ตักพ่อโต
ปลาไม่พอตัว
โอ้ย กวนบ่ดินพ่อเมธ
เดี๋ยวเอียนหน่อยตัวหนึ่งเอาถังมาใส่หน่อย
ใส่ละเย็นหน่อย
พุ่น
ไปหินไปฝุ่นไป บ่ได้บ่ได้
ไป
แตกดอกก็เสร็จ
ไปใส่ละบัด
เมื่อไปแล้ว
มันบ่มีมันบ่ดินบ่หยังพ่อเมธ
แต่ที่จริงอะตักมึงสิมันต้องเก่าแม่
เออ
ศูนย์ตัว
บ่มีเลย
ศูนย์แล้ว
เปิดลองตารางย่นน้ำหน้าไหมเออ
เนี่ยเต้า
เต้าหน่อย ผลประกอบการครั้งที่หนึ่งศูนย์ตัว โอ้ ตัวเดียวบ่มี
มึงดึงไปวางร่องมึงนี่นี่
เบิ่งจากอาการแล้วบ่มีเลยบ่ป่า โอ้
ดอกเวทได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
หอบขึ้นไปยังหักเลยบ่ หอบหน้ากุมหัว บ่ได้ตื้อ
เอาแพร่เอาแพร่ยืนให้เราจิล่ะ ยืนแพร่นะ
ฟังหนังแต่เขาหอบเลย
คือเป็นตะคือได้กินเนี่ยเว้ย
อุตส่าห์ไปเห็ดแกลอดอยู่ปูหลังปูหลัง
นั่นแหละเอาแค่ปอดเออคือออกเลย
ใช้บัตรประกบก็คือประสบ
เป็นจังได๋ก็ไฟนี่คิดว่าเป็นไง
บ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่าน นั่งเบิ่งแล้วบ่ผ่าน บ่ได้กินเนาะ บ่ผ่าน
อยากเล่นห้าง
แล้วบัดนี้
ตอนเขาไปหันแล้วมัน ให้ทวงนะกระจับทั้งเครื่อง มาเฮ็ดทั้ง
บอกหนึ่งร้อยไปขุนก่อน
ตามไป
เออ
สิว่าเรื่องมาอีก
นั่นจับคนนะ
บอกเตือน มึงดูนี่กูตายคาน้ำสิเฮ็ดจังได๋
เดี๋ยว
เป็นเจ้าภาพให้เลย
เขาสิบ่บอกว่าเจ้าลงมาหรอกเขาสิว่าเมื่อกี้ได้จักโตเขาสิว่า บุ้ย แต่มึงมาท่านดอกว่าหันนี่สุดยอดเลย
คือว่าเอาอันนั้นใส่ละซุป
แต่เต้าน้อยตัวเดียว
ต้องห้ามเลยว่ะ
เนี่ยดอกว่าหันเนี่ย
ก็เลยก็ไป
นี่สองคนเพิ่น
เนี่ย สองคนเนี่ย
ดึงว่าหันได้เต้าน้อยตัวเดียว พวกแม่งนางจองคอเลยมึง
กูปีกับกูมาก็ได้กิน
เดี๋ยวก่อนถ้าได้พ่อสามตัวนี่กูเสืออาจารย์เอา
ไอ้
กูสิบอกนะกูเสืออาจารย์
ถ้าได้สามโตขึ้นมึงเสียมากบหนึ่ง
ยางมาพี่มึงโทษยางก็ต้องพูดบัดนี้
ถ้าได้พ่อสามตัวนี่เอิ้นอาจารย์เลย
เอออาจารย์เลย
อาจารย์ครูกิน เอาจัดไป
เมื่อยกูสิบ่ลง
กูก็อยากสิวะดิ
เขากูสู้
คือว่าเอาเกี่ยวล่ะ
เดี๋ยวเอาไปไว้ขายไหน
เดี๋ยวจะการมัน
อย่ามัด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 ลงมัด มัดลงมัดลง
มึงจะเอายังมึงเอาปล่อยลงไปกูจับมึงไว้อยู่นี่
เอาเกี่ยวมา ปล่อยปล่อยปล่อยบ้าง
เอาโพไว้ไหมยะ เอาโพใส่ปอดไว้ เออนั่นละให้มันลอยไว้หั่นละ มัดแล้วก็โพใส่ปอดไว้
มึงก็เกี่ยวออกก่อนไปล่ะ
เฮ็ด ทำมันนั่น
มันสนมัน
เออนั่นละโอ้สุดยอดเลย คือสิได้เอิ้นอาจารย์อยู่ล่ะคือเบิ่งจากอากาศแล้วนะ
ไข่กองหันบ่
โอ้ว่าหันนี่มัน
บ่กูบ่อันนั้นเลยกูบ่จับเลยนะเพราะกูเห็นแล้ว
ว่าหันนี่ชีวิตลอยจากนี้ไปฮอดหันเศร้าอยู่หันโดนเติบ เอาปอดขึ้นบ่ได้
กูเห็นว่าหันกูไปจับแล้วมันเมื่อยซื่อๆนะ
ไล่ไล่ไล่ออกไว้
มัดไว้มัดไว้มัดไปเรื่อยๆมัดไปเรื่อยๆคืออยู่ว่ะ
พี่มาทางพี่แน่นี่ ไปยืนแงกหยังอยู่หัน
เอามึงบอกกูมาเยอะนี่
นี่ โอ้
เอามา
นี่จับผม
โอ้ยกูบ่ได้
ปุยเฮ้ยอันนี้งุ่มอยู่โดนเติบเลยนี่ ออกจากเฮ้อนี่ <laughs> เขาอ้อมสาเราจะเขาออกจากเฮ้อมาตั้งแต่ โอ้ บุยมึงดึงซอยเล่าเนี่ยนี่บุย บุย นี่ดึงซอยสวิตเนี่ยนี่นี่นะวิทนี่ เออ ออกจากเฮ้อยังมาทันใดอยู่นี่
เออกูอาจารย์เอออาจารย์
มึงมาต้องอาจารย์กูอยากอาจารย์ติดสักแค่
นี่กูมันดึง ดึงเข้ากลาง
ปุ๋ยเอาเนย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 เอาใหม่นี่ไปให้ปุ๋ยซักกับคำไว้เลย
นี่มันติดตัว
เอากำเอา ตัดให้เพิ่นแน่นี่เกี้ยวนี่
อันจะแห้ง พันฤาษี
กูอยากเตะแบบถือกล่องกับป่ะน่ะ สบาย
ว่าหันมึงอันนั้นมึงถ่ายทอดหรอบอกว่าหันว่าศูนย์โตไหม
ศูนย์ตัว
มาเจ้าตัวเดียว
โอ๊ยบอกว่าจะป่า
มึงอย่าเสียนั่นเด้อมึงอย่าเอาไปลงเด้อ
โอ้ยมันกระดึงสิล่ะ
นี่มันสิต้องเออ ลูกหัวควันจะกู ยกขึ้นในสีมันสิจมเลย
เลยบ่ล่ะ กูสิตกตากัน
บ้ามึงอยู่ไหนล่ะเอาอันนี้ออกมาจริง
เฮ้ยปลาโดน
อ้าวของแม็กมันมีโดนเลยได้ตัวหนึ่ง อ้าว
ขันเอาขึ้นได้ชุดนี้มันกะเบิดไปเครื่องสาย
ได้บ่
มาดึงคอออกมานี่
ต่อไปเอาปอดออกที่มัน
กระดึงสิ
นั่น
เสร็จแล้ว
ดึงแห้งดึงแห้ง ต้องดึงเขามาแห้ง
จะดึงเขามาแห้ง
ดึง
ช่วยเขา
เกี่ยวนะเกี่ยว
เอาตัวนี้คืน แล้วเกี่ยวซื้อไว้ให้เจน
ขาเป็นแผลอยู่ที่มันลงเลย
แน่นอน
พอดีเราได้ไปซักขา
ถ้าออกชุดนี้มันก็บางลง
เกือบเบิดเลย
เนี่ยมาเลย
แหที่ระหว่าง หมดเสื่อม
เมาแล้วบ่จะสิบวชน้ำบ่
อ้อพูดกับสิบวช
เออ
มุดทู่กับบวช เพราะว่ามุดทู่ไปรับปากนี่แม่มาแล้วเด้
เพราะว่าแล้วสมีพ่อมีบวช
มุดทู่บวช
จ้างไปเลยยังไง
กูถือแล้ววันที่หนึ่ง
ตายแล้ว บ่ได้ถือเด้อดอก
กันยอดจะขี่หลังมุดทู่มันสิบวชไง
อู้เต้นแล้วเต้นแล้ว
ย่างหน่อยกันในต้มแล้วนะ
ยังกันเอาคนดูกันเลย ตอนหน่อยดึงก็พอ
พ่อพ่อยกขึ้นเลย
อยู่ขึ้นเลยอยู่ขึ้นเลย
เอาอย่างนี้
ยกขึ้น
มันสอดหน่อย
น้ำจับเกาะนี่มั้ย
อย่าให้น้ำถือน้ำจับแล้วแพ้กูจะขาด
บอกเขาว่าเกาะเจียว
โอ้ยอีปากหมา
ยกขวดเลย
ยกตัวมา
เดี๋ยว
มาในการขึ้นแล้วเขาหากวางกัน
เอา ปั๊บปั๊บปั๊บ
มาใกล้ๆมาใกล้
ไปไหนพ่ออาจารย์อยู่บ่
โอ้ยนี่ต้มอยู่ตัวนี่
อู้ อู
อาจารย์
้
โอ้
โอ้
เดี๋ยว
โห
เฮ้ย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 
รับรองเลยรับรองน่ะ
โอ้
ว้าว
โอ้หนาเว้ย
เออเลยอาจารย์
สุดยอดสุดยอด สองตัว
ใช่ล่ะปลา
พี่ยังอ่ะ
เอียนก็มีเด้
ยัน
นี่นี่นี่โอ้ เออสำนียังไฟอยู่เว้ย
เอียนหลายอยู่เด้อ
ที่เอารถ
ว่าหันนี่ศูนย์
โอ้เอียนคือตัวหน่อย
ว่าหันศูนย์
ฮะ
นี่ถ้าจับประคองเอาว่างไว้ว่าง
ว่าหันนี่ศูนย์โตเว้ย
เป่าแห้ง
เขาก็น่าจะแห้งเด้
กูว่าแหละตัวขันกูบ่มาไปปุ๋ยมีเด็ก
เดี๋ยวขอไปเก็บใบกะเพราให้เก็บของยิบได้
เขาขนาดถึงเมื่อบ่ขนาดว่าเอา
เอาอยู่บ่ เอาไปยังไงจังสิ
ต้มที่ละเฮ้ย
โอ้เลย
ตบใส่กันเทละกระป่า
ปลาคอน่ะปลาคอ
นี่สองตัวเด้อ
มันโตบนนี้เนาะ
มันโตซ้ำนี่แล้วขนาดน้ำ
ซ้ำนี่มันก็โอ้รู้เลยเด้นี่
โอเคเลยโอเคเลยเด้
ว่าหันนี่ศูนย์นะเว้ย
ตัวนี้ซื้อ ไม่ยังจับไอ้เอียนโทษเลยใช้หลักไฟหรือเปล่า
นี่เอียนหน่อยโอ้ยเอาไปปล่อยลงน้ำซะเอียนหน่อยนี่
ตัวใหญ่โอ้ตัวน้อยไม่ต้องเอาตัวน้อยมัน
นี่เอาไปปล่อยเลย
ทำนี่เขาก็หาไปขายอยู่ได้เหรอ
นี่ปลาสลิดเอาใส่นี่
เอาไปขาย
เศร้าเกือบตายเดี๋ยวเต้าหน่อยตัวเดียว
เอาของ
เอาอีกบาทนึง
แม่
ดึงบ่
ผู้คนสั่งงาน
เดี๋ยวคนใหม่บ่อยู่ โอ้ย แน่แต่ลูกเคยไปน้องบัวเนาะ
แม่ก็ตั้ง
ดึงนี่มาดึงขาเครื่องให้แน่นี่
ปุ๋ยไปดึงปุ๋ยมั่ง
บอกกูถ่ายวิดีโอ
ไปอ่อน
แล้วเว้ย
ดึงเข้ามาเลย
ตกตรงนี้มา
พอดึงเข้ามา ให้มันมาจะจ่อเลยนะ
มานี่บ่ไตเติ้ล บ่ไปน้ำหอนแห้ง
นี่พวกคนหน่อยนี่เลย
หัวกว่า เดี๋ยวกัน
ตัวของหายก็ของเขา
เขาก็หอยอยู่ผีอยู่
หัว
โอ้ย
หัวกว่าพวกอยู่บ้านช้างมาแต่ละยองหลายไปหายไป
มา
เออพี่ก็มาแล้วสมบูรณ์อะไรมาไปบ้านช้างเลยไหน ที่บ้านเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะใจเต้นนะ
ได้กระโดดไปได้เลยแม่
โอ้ถ้ามาอยากจะไปขึ้นรถเมื่อ กลัวเป็น สวย มาหอกูก็ไปตัดผมเลย ผมก็ยาวแห้งเข้ามา
แม่กูดึงนี่หอบขึ้นอีก
ใส่ถุงไว้ก่อน
ต่อกัน ดีกว่าตามกัน แต่ว่ามันห่างกัน
ความรู้สึกหลาย
เนี่ย
ไม่ห่าง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว สั้นสั้น ค่อยค่อย ค่อยค่อย
มาถ่ายรูปให้กูทำงานนะ เอาเกียร์อีกบ่น่ะ เอาเกียร์บ่ยะ เอาขึ้นฟองไหนไปเนี่ยเอาขึ้นฟองพี่สิต้องถึงมาพี่ได้นี่
อ๋อนี่เขาดึงขึ้นมาแล้วเขาเอาแค่นี้ยัง เพิดเลย ไม่ต้องเอาตามไปหรอก
แม่นบ่
เอาดึงมา
ต้องขามก็ได้
นี่ส่วนมันนี่
ไอ้ที่ล่ะ โอ้ดอกนี่นักว่าซั่น นักพอนักพอ
อันนี้สุดยอด
แต่ปลาใหญ่สองทับตัวนี่
เออนั่นน่ะ
โอ้ย โอ้ยตัวนี้ละมันมีซ้ำนี่ละ มันโอเคเลยละซ้ำนี่
แต่ว่าดึงปอดนี่นะ
โอ้ยบ่ได้บ่มีบ่มีสั่นพ่อพ่อ
ผมมีซ้ำหันมา
บ่
บ่ได้เขาตองนั่น
แต่แค่ต้มซื่อ
พอแล้ว
มันเปลี่ยนมันบ่หนา
ว่ามันสิได้หลายกว่า
ได้ปลาดุกอยู่เด้อ บ่ได้ซ้ำอยู่แต่ว่าได้ปลาดุกนี่ปลาดุกมีหลุดนี่
ปลาที่เดือดนั่น
เย็นเย็นบ่มี
เย็นมันมีดอก
ปลาสลิดบ่เป็นปลากระเทียปลาสลิดนี่
นี่ปลาเข็งนี่ก็เอา
โอ้ ไปละสิอันนี้มาติดปลาเค้กอยู่ไหนแก๊บ ไป
นั่นได้ลงจะได้กิน
ไปใส่กันสิ
แม่เปาบ่กินบ่
ก็เกิดมาแน่คู่ บอกย่าน่ะมามีก่อนมาสั่น
โอ้ยเอ้ยสวัสดี
เดี๋ยวเมียมันอันนั้นไว้มันไปอยู่ได้บ่แอม
พี่ไปหามันหน่อยที่ยัง
นะไม่ถูก
ตะเกียบใส่ปลาขามมันเลย
งงยังตักที่แล้ว
ไปสั่งให้มันอันนี้แล้ว เออไปสั่งซื้อ
โอ้แซ่บคักแซ่บคัก
จะแบ่งยังได้ล่ะของสองนี้
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
ต้องไปลงซื้อเห่าเนี่ย แมงแห่เห่าแน่
นี่